เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ ก็มืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาถึงเรื่องเล่าชาวบ้านเรื่องแรกท่านผู้ฟัง คุณประภัยเป็นแม่ค้าขายของชำอยู่ในตลาดสดแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี หน้าร้านของแกตั้งแผงเล็กๆขายหนังสือหลายชนิดมีทั้งหนังสือพิมพ์มีนิตยสาร ดาราหนังสือพระเครื่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมด คุณประภัยเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในตลาดนะซึ่งเป็นเรื่องเวรเรื่องกรรม ว่ามีนักเลงโตประจำตลาด อยู่คนหนึ่ง ชื่อนายโตเหมือนกัน นายโตคนนี้อายุอานามก็ยังไม่มากเท่าไหร่ประมาณสัก40ลักษณะเหมือนกับคนขี้ยา ผิวนี่คล้ำตัวผอมเกร็งหน้าตาดุดันเสียงดังทำอะไรไม่เกรงใจใครก็สไตล์นักเลงโตแหละ เที่ยวได้เดินกลางไปทั่วตลาดเหมือนกับตัวเอง เป็นเจ้าพ่อ สถานที่สิงสถิตประจำของนักเลงโตคนนี้ก็คือร้านขายโอเลี้ยงโอยั่วของเฮียอา เฮียอาแกขายโอเลี้ยงมาตั้งแต่คุณประภัยยังเป็นเด็กๆความจริงเฮียอาแกก็ไม่ค่อยอยากจะให้นายโตไปนั่งโตเตอยู่ที่ร้านแกนักหรอกเพราะว่าเวลาที่นายโตนั่งอยู่นี่ แทบจะไม่มีลูกค้ารายไหนกล้าเข้าไปสั่งซื้อสินค้าของเฮียกันเลย เว้นแต่ขาจรที่ไม่รู้อีโนอีเน่เท่านั้น ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาไม่อยากจะมีเรื่องมีราวกับนายโตให้เดือดเนื้อร้อนใจพูดง่ายๆก็คือรำคาญความเป็นนักเลงของนายโตนั่นเอง ด้วยความที่มีพฤติกรรมไม่เป็นที่ต้องการคบค้าสมาคมของใคร นายโตก็เลยไม่มีเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกัน แล้วก็ยังไม่มีใครในตลาดอยากจะเป็นเพื่อนกับนายโตด้วย ไม่อยากจะหาเหาใส่หัวเพราะว่ารู้ๆกันอยู่ว่านายโตเนี่ยไม่ได้เป็นคนดีเด่อะไร หนำซ้ำพฤติกรรมยังออกไปในแนวผู้ร้ายอย่างชัดเจน คุณประภัยมักจะได้ยินแม่ค้าพ่อค้าในตลาดบ่นเป็นประจำเรื่องที่นายโตชอบไปทำลับๆล่อๆตามซอกมุมมืดๆของตลาดกับพวกวัยรุ่นจอมเกเรแถวนั้น รวมทั้งคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างบางคน จนเป็นที่มาของบทสรุปที่พวกพ่อค้าแม่ค้าสรุปกันเอาเองตามเหตุการณ์ที่ได้พบเห็นก็คือว่า สันนิษฐานว่านายโตนี่ต้องเป็นพ่อค้าขายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นแถวแถวนั้นอย่างแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแค่ความคิดของชาวบ้านเท่านั้นไม่มีหลักฐานใดๆจะไปยืนยันความเป็น นักค้ายาของนายโตได้ ตำรวจเองก็มีหลักฐานอะไรที่จะจับกุมเขาได้เหมือนกัน หรือว่าไม่อยากจับกุมก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าโดยทั่วๆไปนายโตนี่นอกจากจะทำท่าเป็นนักเลงโตอย่างที่บอกแล้ว อย่างอื่นเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับพ่อค้าแม่ค้าโดยตรงสักเท่าไหร่ ยกเว้นแต่เวลาที่มีคนเข้าไปยุ่งกับเขาอะเช่น มีคนพูดทำนองว่าเขามีอาชีพอะไรทำมาหากินอะไรถึงได้มีเงินซื้อข้าวเช่าบ้านซื้อรถใหม่ๆขับทั้งรถเครื่องรถปิกอัพอะไรพวกนี้ อย่างเงี้ยเป็นเรื่องเพราะนายโตจะโต้ตอบด้วยพฤติกรรมหยาบๆแบบนักเลงโตทันที ด่าว่าเอตโรเสียงดังไปทั่วเรื่องอะไรของมัน ไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมคนไหนทั้งนั้นน่ะ ถ้าวันไหนหงุดหงิดอารมณ์เสียเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นายโตก็จะเข้าไปรื้อทำลายข้าวของร้านค้าแถวนั้นทั้งที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอะไร กับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยจนเจ้าของร้านพากันเดือดเนื้อร้อนใจไปทั่วเพราะไม่สามารถจะทำมาหากินอย่างสงบได้ หรือไม่ก็เข้าไปทำร้ายเจ้าคนที่พูดจาเสียดสีเขาอย่างไม่สนใจกฎหมายอะไร พ่อค้าแม่ค้าก็บอกเอ๊ะตำรวจทำอะไรกันอยู่ คุณประภัยก็สงสัยเหมือนกัน เวลาที่เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ขึ้น แต่จะว่าไปแล้วเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยดูได้นะเพราะถ้ามีคนไปแจ้งความเขาก็มาจับนายโตแหละคู่กรณีไปที่โรงพักเหมือนกัน ก็งั้นแหละเพราะไม่ช้าก็ปล่อยตัวมาเดินลอยชายเป็นนักเลงโตได้เหมือนเดิม แต่คนที่ไปมีเรื่องมีราวกับนายโตนี่สิที่ไม่เหมือนเดิม เนื่องจากชีวิตต่อจากนั้นจะหาความสุขสงบไม่ได้เลย จะถูกก่อกวนจากมือมืดตลอดจนบางคนนี่อยู่ไม่ได้นะต้องย้ายบ้าน ย้ายร้านหนีไปเลยก็มี เหตุนี้แหละคุณประภัยก็เลยบอกไม่อยากจะยุ่งกับนายโตขอแค่เป็นคนดูอยู่ห่างๆก็พอ แม้ว่าในใจลึกๆจะแอบหวังว่านายโตนี่น่าจะได้รับกรรมที่ตัวเองก่อแบบทันตาเห็นเข้าสักวัน ที่คุณประภัยแอบหวังอย่างนั้นก็เนื่องจากว่า คุณประภัยเชื่อเต็มอกว่านายโตนี่ต้องค้ายาแน่ๆหนำซ้ำคนที่ถูกพิษร้ายของยาบ้ายาอีที่ว่าเนี่ยก็เป็นลูกชายของเพื่อนแม่ค้าในตลาดของคุณประภัยนั่นแหละ เดิมเด็กคนนี้เคยเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาทเชื่อฟังคำสั่งคำสอนของพ่อแม่เป็นอย่างดี แต่อยู่มาวันหนึ่งเด็กคนนี้ก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากเด็กที่ขยันขันแข็งช่วยพ่อแม่ทำมาหากินตัวเป็นเกลียว ตั้งใจเรียนหนังสือก็เปลี่ยนไปเป็นเกียจคร้านการเรียนตกต่ำคบหาเพื่อนที่มีหน้าตาท่าทางไม่น่าไว้วางใจ แถมเพื่อนในกลุ่มก็ยังแอบติดต่อคบหากับนายโตคนเนี้ยอยู่เป็นประจำเพื่อนคนที่ว่าเป็นพ่อแม่เด็ก มานั่งเล่าถึงพฤติกรรมลูกที่เปลี่ยนไปเล่าไปก็น้ำตาไหลพรากพรากพราก มาเล่าให้คุณประภัยฟังบ่อยๆคุณประภัยเองไม่รู้จะช่วยเพื่อนได้ยังไงจะให้ไปแจ้งความเอาผิดกันนายโตก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐาน ครั้นห้ามเด็กไม่ให้ไปคบหากับเพื่อนเลวๆเด็กก็ไม่ยอมเชื่อฟังอีก ยิ่งใช้ไม้แข็งก็ยิ่งเตลิดเปิดเปิงจนกู่ไม่กลับ ที่สุดก็ต้องจำใจส่งเด็กไปอยู่โรงเรียนประจำที่จังหวัดอื่น ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ผล 100% หรือเปล่า ส่วนตัวนายโตก็ยังคงลอยนวลใช้ชีวิตอย่างมีความสุขความเจริญต่อไป ท่ามกลางเสียงสาปแช่งที่เพิ่มขึ้นทุกวัน คุณประภัยเองเชื่อว่าอีกไม่นานหรอกนายโตนี่จะได้ชดใช้กรรมของตัวเอง แต่ที่คิดไม่ออกก็คือไม่รู้ว่านายโตจะใช้กรรมที่ตัวเองทำยังไงเท่านั้น เพราะว่าสิ่งเดียวที่จะใช้เป็นหลักฐานว่านายโตก่อกรรมทำเข็ญกับคนอื่นโดยเฉพาะพวกวัยรุ่นที่เป็นอนาคตของชาติก็คือ สิ่งที่จะ เป็นหลักฐาน มัดตัวแบบไม่ให้ดิ้นหลุดนี่นะ ก็ไม่รู้จะใช้อะไรมาเป็นหลักเป็นฐาน นายโตเองก็คงรู้ว่าอะไรที่จะทำให้ชีวิตเขาจบสิ้น เขาก็เก็บซ่อนไอ้เจ้าหลักฐานสำคัญพวกนี้ไว้อย่างดี จนไม่มีใคร รู้ใครเห็นเลย ยิ่งนานวันสิ่งเลวร้ายอันเกิดจากยาเสพติดที่หลายต่อหลายคนเชื่อว่ามาจากนายโต ก็ยิ่งส่งผลร้ายรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในตลาดสดแห่งนี้ เพราะว่าไม่ใช่แค่เด็กวัยรุ่นที่ติดยาจนพ่อแม่พลอยเดือดเนื้อร้อนใจไปกับลูกๆตัวเองเท่านั้น คนที่หาเช้ากินค่ำซึ่งมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีในย่านตลาด ก็พลอยเสพแล้วก็ติดยาไปกับเหล่าวัยรุ่นเพิ่มขึ้นทุกวัน ดังคำกล่าวที่มีคนพูดไว้บอกว่าตราบใดที่มีผู้ค้าก็ย่อมต้องมีผู้เสพ เช่นเดียวกับเมื่อมีผู้เสพก็ต้องมีผู้ค้ามันเป็นของคู่กันที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ที่น่าเป็นห่วงแล้วก็สร้างความหวั่นวิตกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือ ผู้ค้าเพียงคนเดียวนี้สามารถขยายจำนวนผู้เสพขึ้นได้เรื่อยๆ จนคนที่ไม่ได้เสพแต่อาจจะได้รับผลกระทบจากผู้เสพ เช่นว่าพ่อค้าแม่ค้าอย่างในตลาดก็นึกหวาดกลัวกันมากก็ เวลาคนพวกนี้เดินผ่านหรือว่าเดินเข้ามาใกล้ๆเพราะว่าเคยมีบทเรียนเกิดขึ้นมาแล้วที่เห็นประจำก็คือ การที่ผู้เสพยาเสพจนคลั่งแล้วจับคนบริสุทธิ์ไปทำร้ายหรือว่าเป็นตัวประกัน เหมือนอย่างที่เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆนั่นแหละ ยิ่งช่วงหลังๆมีคนลักษณะติดยานี่มาเดินโตเต๋อยู่ในตลาดมากขึ้น พ่อค้าแม่ค้าก็ยิ่งเพิ่มความกลัว แต่คนที่ไม่เดือดร้อนอะไรเลยแถมยังดูออกจะระรื่นชอบใจต่างหากก็กลับเป็นนายโตนักเลงประจำตลาดสดนั่นเอง รู้สึกเขาจะมีความสุขมากๆเพราะว่าเที่ยวไปทักทายพูดคุยกับคนนั้นคนนี้อย่างสนิทสนมแถมยังจูงมือกันไปแอบคุยซุบซิบซุบซิบตามซอกหลืบมุมมืดของตลาดบ่อยขึ้น พอพูดคุยเสร็จก็เดินผิวปากร้องเพลงออกมาอย่างสบายอารมณ์ บางวันยังขับมอเตอร์ไซค์คันใหม่เอี่ยมออกมาเบิ้ลเสียงดังลั่นตลาดโฉบโชไปทั่ว จนคนในตลาดกลด่าเพราะความรำคาญ แต่ก็ได้แต่ทำได้แค่นั้นดีที่สุดก็ได้แต่กลด่าแค่ลับหลัง หรือไม่ก็แอบขมุบขมิบปากเบาๆเวลาที่นายโตอยู่ใกล้ๆไม่มีใครกล้าแหย่มกันนายโตจริงๆจังๆสักทีขนาดตำรวจยังไม่กล้าแล้วชาวบ้านหาเช้ากินค่ำจะไปกล้าได้ยังไง แต่ก็ยังว่านั่นแหละที่คุณประภัยว่าสักวันหนึ่งนายโตจะต้องกรรมทันตา ซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่แกคิดเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานมาเนี้ย เป็นสองเหตุการณ์ที่ทั้งน่าเศร้าและน่ายินดีไปพร้อมๆกัน บ่ายแก่ๆวันนั้นที่ตลาดสดเนี่ย แม่ค้าหลายคนกำลังขมักเขม้นขายของอย่างรีบเร่งเพราะว่าเป็นช่วงนาทีทองของแม่ค้า ผู้คนออกมาจับจ่ายกับข้าวสำหรับกลับไปทำกินมื้อเย็น ตลาดในช่วงนี้ก็เลยคึกคักเป็นพิเศษ ขณะที่ทุกคนกำลังสารวนอยู่กับกิจกรรมของตัวเองอยู่ ก็มีเสียงหวีดร้องเอะอะดังลั่นไปทั้งตลาดว่าช่วยด้วยคนเมายาจับคนเป็นประกันว่าอย่างนั้น เพียงเท่านั้นความโกลาหลก็เกิดขึ้นในตลาดสิ่งที่ทุกคนเคยหวาดวิตกก่อนหน้านี้มันเกิดเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว มีคนเมายา จับเอาผู้หญิงที่มาจับจ่ายกับข้าวเป็นตัวประกัน เพราะว่าคิดว่าจะมีคนเข้าไปทำร้ายตัวเองมันใช้มีดปังตอสำหรับหั่นหมูที่มันคว้าได้ในตลาดนั่นแหละเป็นอาวุธในการจี้ มีดนี่จ่ออยู่ที่คอบาดจนกระทั่งเลือดไหลซิบซิบ น่าสงสารผู้หญิงคนนั้นไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย มาซื้อกับข้าวแท้ๆแต่ต้องมารับเคราะห์กรรมทั้งตลาดก็เกิดโกลาหลโอลหม่านกันใหญ่ครับอะไรจะเกิดเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาถึงเหตุการณ์โกลาหลที่เกิดขึ้นในตลาดตอนนั้นคุณประภัยเองทั้งตกใจทั้งกลัว แต่ก็อยากจะรู้อยากจะเห็นก็เดินเข้าไปดูเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วหนึ่งในคนดูพวกนั้นก็ยังมีนายโตไปร่วมดูเหตุการณ์โดยไม่สะทกสะท้านเลย นายโตวันนี้ดูแปลกกว่าทุกวันเพราะว่านายโตแต่งตัวโก้หรูกว่าเคยแถมยังกอดกระเป๋าเอกสารใบใหม่เอี่ยมอย่างเท่สุดๆยังกับตัวเองเป็นนักธุรกิจคนสำคัญ ทั้งๆที่หน้าตาท่าทางไม่ให้เอาเสียเลย คุณประภัยเองก็ไม่มีเวลาสนใจนายโตมากนักเพราะว่าสนใจเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งกำลังมีท่าทีจะรุนแรงอยู่ตอนนี้ ไม่นานทั้งตำรวจมูลนิธิเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างพากันมารุมล้อม พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือตัวประกันอย่างเต็มที่แต่ก็ยังไม่สบช่องว่าจะช่วยเหลือได้ยังไง ขณะกำลังมีการเจรจาระหว่างผู้ร้ายบ้าคลั่งเพราะฤทธิ์ยากับตำรวจอยู่นั้น คุณประภัยก็แอบชำเลืองไปดูนายโตซึ่งมีท่าทาง ตกใจ แล้วก็รู้สึกมีพฤติกรรมน่าสงสัยอย่างผิดสังเกตมาก พอเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ในบริเวณนั้นมากมายแต่ไม่ทันที่นายโตจะหลบลี้หนีหายไปไหน พลันเจ้าผู้ร้ายคลั่งยาก็หันมาเห็นนายโตเข้า มันก็ตะโกนขึ้นมาทันที เอ็งมานี่สิ มานี่ ไม่ต้องกลัวใครอ่ะเดี๋ยวข้าจัดการเองมานี่เข้ามาใกล้ๆข้า ตอนพูดนี่ชายผู้บ้าคลั่งก็หันมีดชี้ไปทางนายโตพร้อมกับขวักมือพยักหน้าให้นายโตเข้าไปอยู่ ในความคุ้มครองของตัวเองทำให้ชาวบ้านที่มุงดูอยู่ต่างหันมองนายโตเป็นตาเดียวกัน ด้านนายโตพอตกเป็นเป้าความสนใจอย่างไม่คาดคิดก็แสดงสีหน้าตกใจ ตะลึงจังงังไปด้วยเหมือนกันแต่นายโตก็ไม่ได้ขยับเข้าไปหา เจ้าบ้าคลั่งคนนั้น มัวแต่ตกตะลึงอยู่เนี่ยอ้าวเร็วๆสิก็บอกให้เข้ามาหาข้าเร็วๆเข้า พวกกันมาช่วยกันหน่อย เดี๋ยวก็โดนพวกนั้นมันฆ่าเอาหรอก เสร็จแล้วมันก็ขวาดมือไปยังกลุ่มไทยมง ยิ่งได้ฟังสิ่งที่ผู้ร้ายคลั่งยาพูดชาวบ้านก็ยิ่งสนใจแม้กระทั่งตำรวจ ก็ จะไม่ให้ตำรวจสนใจได้ยังไงในเมื่อเป็นจังหวะทองที่จะเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันแล้ว เพราะระหว่างพูดนี่ผู้ร้ายหันมีดไปทางนายโต จนลืมเอามาจ่อที่คอตัวประกันเหมือนเคยก็เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ตำรวจโดดเข้าชาร์จผู้ร้าย ช่วยเหลือตัวประกันได้เป็นผลสำเร็จ ส่วนนายโตหลังจากหายตะลึงก็วิ่งอ้าวออกไปจากกลุ่มผู้ชุมนุม รีบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์บิดเร่งหวังจะออกไปจากตลาดอย่างเร็วที่สุดเสียงปาดโครม ไม่ทันพ้นตลาดรถนายโตก็ชนโครมเข้ากับแผงกั้นที่ตำรวจเอามาวางกั้นรถ เพื่อจะเข้าควบคุมสถานการณ์วางไว้เดี๋ยวเดียว เสร็จแล้วไทยมุงก็เปลี่ยนมุมจากในตลาดมาอยู่หน้าตลาดเพื่อติดตามเหตุการณ์ที่สอง หลังจากชนโครมทั้งรถทั้งนายโตกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง รถใหม่ๆพังเสียหายยับเยินส่วนนายโตนี่สลบคาที่ ทั้งที่สลบอยู่นั้นนายโตก็ยังคงกอดกระเป๋าเอกสารใบใหม่เอี่ยมไว้นั่นเชียว หลังจากตำรวจดึงกระเป๋ามาได้ก็รีบพาตัวนายโตส่งโรงพยาบาล พร้อมกับผู้หญิงสาวคนที่ว่าได้รับบาดเจ็บจากการถูกมีดบาดที่คอ ระหว่างนั้นเองตำรวจอีกคนก็เปิดกระเป๋านายโตดูว่าภายในนั้นมีอะไรบรรจุอยู่ นายโตถึงได้กอดไว้จนแน่นไม่ยอมปล่อยนะ และก็คงเพราะใช้มือข้างนั้นกอดไว้ตั้งแต่ขับรถออกมาแล้วรถถึงได้เกิดอุบัติเหตุโดยง่ายเนื่องจากต้องขับรถที่มีความเร็วสุดๆด้วยมือเพียงข้างเดียว พอเปิดออกมาทุกคนก็ตกตะลึงเพราะว่ายาบ้า เต็มกระเป๋าเลย เป็นหมื่นเม็ด หลักฐานที่สามารถจะทำให้นายโตจอดโดยไม่ต้องแจว และด้วยจำนวนที่พบนี่เชื่อว่าน่าจะทำให้นายโตต้องชดใช้กรรมของตัวเองไปอีกนาน หลังจากรักษาตัวหายแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับคุณประภัยบอกว่ากรรมตามทันเห็นได้ชัดเจนเลยวันนั้นครับนี่ก็คือบทสรุป ของนายโตคนชั่วประจำตลาด กับผลของมันที่แสดงออกมาให้ชาวบ้านได้เห็นกันโดยพร้อมเพรียงกันในวันนั้นเลยครับ ยายเชื่อมนี่แกอยู่นครปฐม แก่แล้วคนแก่ก็ต้องนึกถึงแต่เรื่องเก่าก่อนนี้ แกก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องไอ้เสือคนหนึ่ง เป็นเสือปล้น แกบอกว่าบ้านแกสมัยก่อนโน้นมีกันเยอะแยะหลายคนร้ายๆทั้งนั้นพวกไอ้เสือปล้นนี่นะ มีไอ้เสือคนหนึ่งแกบอกว่าแกไม่เอ่ยชื่อหรอกเพราะว่าลูกหลานเขายังอยู่ เดี๋ยวเขาไม่พอใจเขาจะมาตืบยายเอา แล้วก็กระซิบบอกได้เลยว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวหลานๆของมันก็แสนจะร้ายแบบเดียวกับปู่ตาของพวกมันนั่นแหละ เสือชุบนี่ร้ายมากในบรรดาเสือปล้น ปล้นแล้วก็ชอบฆ่าเจ้าทรัพย์มันเป็นคนขี้โมโห ฟันด้วยขวานมั่งเอามีดแทงมั่งบางทีก็ปาดคอ เจ้าทรัพย์นี่กลัวกันมากลูกน้องบางคนไม่เห็นด้วยที่ปล้นอย่างโหดร้ายอย่างนั้นคือเป็นคนที่ใครขัดใจไม่ได้เอาถึงตายเลย ยายบอกว่าไม่ว่าอะไรที่มันมีความรุ่งเรืองความแข็งแรงความเก่งกาจขนาดไหนมันก็ต้องพบเจอสักวันหนึ่งถึงจุดเสื่อมจุดทรุดโทรม โรยราหรือว่าหมดอำนาจไป การทำมาหากินผิดๆของเสือชุบก็เหมือนกัน หากินก็ลำบากมากขึ้นนอกจากระแวงศัตรูเพราะว่าตัวเองทำเขาไว้เยอะแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ตามแกะรอยดมกลิ่นกระชั้นชิดทีเดียว ตัวเขาเองก็เกิดไปติดการพนันเขาอีกชอบไปเล่นไฮโลโปทัวที่เขาเล่นกันอยู่ในบ่อนผู้มีอิทธิพลระดับเจ้าพ่อ พวกนั้นน่ะเหี้ยมมากกว่าเขาเสียอีก ใครที่ไปเล่นเล่นเสียแล้วเบี้ยวก็อย่าหวังจะรอดชีวิตออกมา ทีนี้การที่ไปเล่นใน บ่อนอิทธิพลนี้ก็ทำให้นาไร่ที่เขาซื้อไว้มันต้องร่อยหรอไปด้วยเหตุอย่างเนี้ย แล้วอายุของเขาก็มากขึ้นความว่องไวที่เคยมีก็ถดถอยลง อีกทั้งโรคภัยไข้เจ็บก็มีมาเยือนอยู่บ่อยๆเพราะสูบบุหรี่หนักปอดก็ไม่ดีร่างกายทรุดโทรมเคยเป็นคนร่างสูงใหญ่แต่ว่าตอนหลังก็เหลือแต่ร่างที่สูงแต่มันไม่ใหญ่อะผอมเกร็งเนี่ย เขาผอมมากเลยไอ้เสือชุบนี่ไอรุนแรงหมดรูปความน่าเกรงขาม พรรคพวกที่เคยหากินด้วยกันก็ห่างเหินไปเพราะพวกนั้นก็แก่ๆไปตามกันหูตาไม่ค่อยดี ก็เป็นไปตามอายุมันเป็นเรื่องของสังขารเนี่ยยายเขาว่า ก็ปรากฏว่าตอนนั้นนาก็ถูกขายไปเหลือแค่แปลงเดียว ทองหยองที่เมียเก็บเอาไว้ใส่ก็ต้องขายไปเอาเงินไปใช้หนี้พนัน แต่เขาก็ยังไม่เลิกเขาบอกว่ามันเป็นความสุขของเขาแล้วเขาหวังว่ามันจะต้องได้เขาสักวันหนึ่งคงไม่เสียไปตลอดชาติหรอกเขาว่างั้น แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆของคนหัวรั้นไม่ยอมมองดูความเป็นจริง อายุใกล้จะ60แล้วเขาต้องหาปลากินเองไปที่หนองน้ำเบ็ดและข่ายก็เตรียมไป ได้ปลามากินกัน เย็นวันหนึ่งเขาไปลงเบ็ดลงข่ายแล้วก็ไม่ได้กลับมาบ้าน เขาไปถึงริมหนองน้ำแล้วก็ลงข่ายลงเบ็ดเสร็จแล้วก็ขึ้นจากหนอง ตอนนั้นโพลเพลแล้ว ปรากฏว่าคู่แค้นเก่าซุ่มอยู่ปราดเข้ามาหา 3-4 นัดเจาะทะลวงเข้าที่หัวนอนตายอยู่ริมหนองน้ำอย่างกระสุนัข มือปืนก็ถีบศพลงไปในน้ำด้วย ไอ้เสือปล้นก็เลยกลายเป็นผีเฝ้าหนองน้ำ คอยหลอกหลอนคนหาปลาตอนค่ำคืนแม้แต่ใกล้ๆค่ำนี่ก็หลอกแล้วไม่ต้องรอให้มืดนะ วิญญาณวนเวียนไม่ไปผุดไปเกิดกี่ปีกี่ปีก็ยังหลอกชาวบ้านอยู่ที่หนองน้ำวิธีหลอกนี่บางทีก็หลอกเป็นนกสีดำตัวใหญ่กระพือปีกพับพับอยู่เหนือน้ำบ้างบางทีก็หลอกเป็นปลายักษ์ปลาช่อนตัวโตเบ้อเร่อจะกระโดดขึ้นมา ฮุบเหยื่อดังโผงผาง ก็ทำให้คนหาปลาที่ไม่เฉลียวใจฉุกคิดเข้าใจว่าเป็นปลาใหญ่จริงๆก็จ้องจะเอาตัวมันให้ได้ เฝ้า3 คืน 4 คืนก็ไม่ได้ผล ผลที่สุดก็โดนผีหลอกมาปรากฏร่างดำๆสูงโย่งเย่งเหมือนเปรตตาแดงชัดจะยืนอยู่ในน้ำ เห็นอย่างนั้นก็เผ่นหนีกันฝุ่นตลบทุ่งไป นอกจากนั้นก็ยังหลอกว่าเป็นพวกลงเบ็ดหาปลาทำกลมกลืนเข้าไปคุยกับพวกหาปลากลางคืนที่เขานั่งคุยกัน พวกนั้นไม่ทันได้ดูหน้าให้ชัดแต่พอรู้เท่านั้นละเผ่นหนีทิ้งกองไฟที่นั่งล้อมรอบอยู่กันก่อนหน้าแล้วไปตั้งหลักที่หมู่บ้านนน ช่วงนั้นคนกลัวกันมาก แต่ก็ไม่มีใครคิดปราบหรือว่าขับไล่เนื่องจากกลัวความเป็นไอ้เสืออันโหดเหี้ยมของมันขนาดว่าเขาตายไปแล้วยังไม่กล้าไปแตะต้องข้องแวะด้วย คนที่เก็บเขาวันนั้นเปิดเผยตัวหลังจากเหตุการณ์ผ่านไป10 ปี ตอนนั้นคนนี้ก็แก่ชรามากแล้วเคยเป็นเสือปล้นร่วมกลุ่มโจรชุมโจรเสือชุบมาก่อนนี่แหละ แต่ว่าแยกตัวออกไป เพราะว่าจับได้ว่าเสือชุบเนี่ยดอดไปยุ่งเกี่ยวกับเมียเขาก็เก็บความแค้นมานานหลายสิบปีกว่าจะมาลบล้างมันทิ้ง ปีศาจเสือชุบก็อยู่เฝ้าหนองน้ำนั้นนานหลายปี จนวันหนึ่งก็หายไปเข้าใจกันว่าก็คงจะไปเกิดใหม่หรือย้ายไปสิงสถิตอยู่ที่อื่นแล้ว ครับนั่นก็เป็นเรื่องเล่าชาวบ้านเรื่องสุดท้ายของวันนี้ครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ